The Walking Dead Season 11 เรื่องราวการเอาชีวิตรอดจากเชื้อซอมบี้
จากความเดิมตอนที่แล้วแลนได้เข้าไปตรวจสอบเมืองฮิลท็อปเพื่อตามหากลุ่มคนในตึกร้าง หลังจากนั้นแลนได้บอกกับแม็กกี้ว่าพวกเราเป็นมิตรกันไม่ได้ โดยที่แลนทำการเสนอจ้างลีอาเพื่อตามฆ่าแม็กกี้และคนในชุมชนทำให้แม็กกี้และกำลังพลอันน้อยนิดของเธอนั้นต้องเตรียมรับมือกับแลน
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ
ตอนนี้แม็กกี้ได้เตรียมเก็บข้าวของและออกเดินทางลี้ภัยออกจากเมืองฮิลท็อปหลังจากการประกาศศึกกับแลน เธอบอกลูกของเธอว่าอยากให้ลูกปลอดภัยและเราจะไปแค่ชั่วคราวเท่านั้น เฮอร์เชลบอกว่าเขาอยากจะช่วยแม่ปกป้องเมืองเอาไว้ แต่แม็กกี้ก็บอกว่าตอนนี้มันยังไม่เหมาะ พวกเขาต้องมุ่งหน้าลงทางใต้ โดยที่มีอิไลจากับมาโก้คอยคุ้มกันให้ในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างยูจีนกับแม็ก พวกเขาเริ่มสานสัมพันธ์กัน ยูจีนขอให้แม็กหาข้อมูลให้กับเขา แต่ในตอนนี้แม็กก็ยังกังวลกับสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่พวกเขานำข้อมูลไปเผยแพร่ ทางด้านของแลนเขาทำการแบ่งทีมทหารออกเป็น2ทีมเพื่อทำการค้นหากลุ่มคนของนีแกน ทีมเดริล อารอน และแกเบรียล พวกเขาออกเดินทางไปกับกลุ่มทหารแดริลได้บอกแผนการกับแอรอนและแกเบรียลว่าหลังจากที่พวกเขาขึ้นไปทางเหนือ พวกเราจะหาจังหวะที่จะจัดการกับทหารเหล่านี้ พวกเขาทำการสำรวจบ้านร้าง ในระหว่างการสำรวจนั้นแลนได้วิทยุมาสอบถามคนของเขาเป็นระยะ ส่วนแลนนั้นเขาทำการจ้างลีอาเพื่อจัดการกับแม็กกี้ โดยที่เขาจะได้ไม่มีใครมาขวาง ส่วนลีอานั้นจะได้จัดการกับคนที่ฆ่าพวกของเธอแลนขอให้จับตัวแม็กกี้เอาไว้ก่อนที่จะให้ลีอาฆ่า ตอนนี้พวกแม็กกี้ได้เดินทางมาถึงจุดนัดพบ เธอบอกเฮอร์เชลว่าขอให้เชื่อในสิ่งที่แม่ทำ ถึงแม้ว่าลูกจะไม่ชอบสิ่งนั้นก็ตาม แต่มันก็แค่ตอนนี้ หลังจากนั้นพวกเขาได้พบกับลิเดียที่ออกมารออยู่แล้ว เธอได้พาไปที่สถานที่ซ่อนตัว ซึ่งมันก็เป็นหลุมหลบภัยของกลุ่มเสียงกระซิบเดิมนีแกนรู้สึกซึ้งใจที่แม็กกี้ช่วยเหลือคนของเขาเอาไว้ เขาบอกแม็กกี้ว่าตอนนี้แอนนี่ภรรยาของเขากำลังท้องอยู่ เขาไม่สามารถออกไปช่วยเธอได้ เขาไม่สามารถทนอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรแม็กกี้บอกว่าศึกครั้งนี้เธอเป็นคนก่อเองและเธอก็จะเป็นคนจบมันด้วยตัวเองนีแกนขอออกไปช่วยแม็กกี้ต่อสู้กับแลนแต่แม็กกี้ก็ปฏิเสธเธอขอให้นีแกนดูแลลูกของเธอนีแกนก็บอกว่าเฮอเชลไม่ไว้ใจฉันเลยแม็กกี้ก็ตอบกลับไปว่าแต่ตัวเธอนั้นไว้ใจนีแกนระหว่างนั้นมันก็มีฝูงแมลงที่บินอยู่เต็มท้องฟ้า แลนได้ติดต่อไปหาลูกน้องของเขาและสั่งให้เคลียร์พื้นที่สุดท้ายก่อนกลับเมื่อพวกเขาไปถึงบริเวณลานจอดรถแดริลส่งสัญญาณให้แอรอนก่อนที่พวกเขาจะทำการเปิดศึกยิงกระหน่ำทหารคอมมอนเวลแอรอนนั้นถูกยิงเข้าที่แขนแดริลก็ทำการสังหารทหารคอมมอนเวลไปทีละคนเพื่อที่จะเอาอาวุธไปให้กับแอรอน ในขณะนั้นพวกเขาก็ยิงต่อสู้กันเสียงปืนได้ล่อพวกซอมบี้ให้ตรงมาหาพวกเขาจนในที่สุดพวกแดริลนั้นสามารถจัดการกับทหารคอมมอนเวลได้หมดแดริลตรงเข้าไปถามโรมาหัวหน้าทีมทหารเขาถามว่าแลนอยู่ที่ไหนเขาจะให้โอกาสเลือกระหว่างเป็นอาหารของซอมบี้หรือจะให้ช่วยโรมาบอกว่าแลนน่าจะอยู่ห่างจากที่นี่10 ไมล์ก่อนที่แดริลจะยิงปลิดชีพทหารคนนั้น หลังจากนั้นไม่นานแลนได้ติดต่อกลับมาเขาถามโรมาอยู่ที่ไหนแล้วแดริลจึงหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาแล้วตอบกลับไปว่าเขาไม่อยู่แล้วก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางเพื่อไปสมทบกับพวกแม็กกี้ ทางด้านของแม็กตอนที่เธอกำลังรอจังหวะให้พาเมล่าออกจากห้องทำงานเพื่อที่เธอนั้นจะได้เข้าไปค้นดูข้อมูลสำคัญแม็กเสนอให้พาเมล่าจัดสรรงบ 50,000 ดอลลาร์เข้ากองทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสแต่พาเมล่าก็บอกว่างบตัวนี้จะต้องใช้ในงานซึ่งมันเป็นวันสำคัญประจำปีเพราะที่นี่ให้ความสำคัญกับเทศกาลก่อนที่พาเมล่าจะออกไปประชุมเธอถามกับแม็กว่าเธอจะออกห้องนี้ไปเมื่อไหร่แม็กก็ตอบกลับไปว่าทันทีที่คุณออกจากห้องนี้แต่ว่าหลังจากนั้นเธอได้ทำการค้นหาข้อมูลสำคัญจนได้เจอกับแฟ้มเล่มหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังค้นข้อมูลอยู่นั้นเซบาสเตียนได้เข้ามาและขอให้แม็กช่วยคุยกับแม่ของเขาหน่อยเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าพาเมล่าจะไม่พอใจลูกชายคนนี้หลังจากนั้นแม็กก็ทำแฟ้มตกเซบาสเตียนจึงเข้าไปช่วยเธอตกใจอย่างมากกลัวว่าเซบาสเตียนจะเห็นข้อมูลเธอจึงรีบบอกไปว่าเธอนั้นดื่มกาแฟหนักไปหน่อยเลยทำให้ซุ่มซ่ามหลังจากนั้นเซบาสเตียนก็ได้เดินออกจากห้องไปทางด้านทีมทหารคอมมอนเวลและลีอาได้บุกเข้าไปในเมืองฮิลท็อปในระหว่างที่ทหารกำลังเข้าไปตรวจในอาคารทำให้พวกเขาโดนกับดักที่พวกแม็กกี้วางเอาไว้ และในขณะนั้นภายในอาคารนั้นเกิดระเบิดขึ้นทำให้ทีมทหารตายไปหลายคนตอนนี้พวกแม็กกี้ได้แอบอยู่ข้างนอกอิไลจาบอกว่าเขาไม่เห็นตัวแลนเลยแม็กกี้บอกให้เข้าไปเอาอาวุธของพวกทหารที่ตายแล้วและตามรอยไปบุกฐานทัพของพวกมันก่อนที่มาโก้จะลุกขึ้นและกระสุนปริศนาก็พุ่งตรงเข้าไปที่หัวของเขาทำให้มาโก้ตายในที่สุดตอนนี้ลีอาได้ออกมาจากที่ซุ่มและตามล่าพวกแม็กกี้พวกเขาต้องจำใจทิ้งศพมาโก้เอาไว้และหนีลีอาไปแลนได้เข้ามาสำรวจและพบว่าตอนนี้พวกแม็กกี้เหลือกันอยู่แค่3คนพวกเขากระจายกำลังไปที่ต่างๆเพื่อตามหาพวกแม็กกี้ ทางด้านของแดริลที่เดินทางไปสมทบกับแม็กกี้พวกเขาเจอเข้ากับบางสิ่งแดริลรู้ทันทีว่าลีอากำลังตามล่าแม็กกี้อยู่พวกเขาจึงกระจายกำลังตามหาแม็กกี้ ทางด้านของพวกแม็กกี้ที่หนีมาแม็กกี้ขอให้อิไลจากับลิเดียกลับไปคุ้มกันพวกนีแกนและเธอจะจัดการเรื่องนี้เองทางด้านของยูจีนแม็กคอนนี่เคลลี่พวกเขาได้เชิญเอซิเคียวมาร่วมวางแผนเพื่อที่จะกระจายข่าวของพาเมราให้คนภายในคอมมอนเวลนั้นก่อจลาจลขึ้นคอนนี่ถามว่าจะทำจริงใช่ไหมแม็กก็ตอบกลับไปว่าลุยกันเลย ระหว่างนั้นแม็กกี้เธอก็เห็นว่าลีอากำลังตามเธอมาแม็กกี้ยิงลีอาทำให้ลีอานั้นต้องหนีไป แม็กกี้เธอก็ตามรอยเลือดไปก่อนที่เธอนั้นจะโดนลีอาตีด้วยท้ายปืนจนสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมา ลีอากำลังจ่อกระบอกปืนไปที่เธอลีอาบอกว่าเธอรอเวลานี้มานานแล้วเวลาที่จะได้แก้แค้น แต่แม็กกี้ก็รู้ว่าถ้าลีอาจะฆ่าคงไม่จับตัวเธอมาทรมานแบบนี้ระหว่างที่พูดนั้นแม็กกี้ก็ทำการแก้มัดเชือกไปด้วยลีอาบอกว่าหลังจากที่เธอฆ่าแม็กกี้ทุกคนที่แม็กกี้รักจะต้องตายด้วยเธอส่งข่าวไปให้กับแลนเพื่อเดินทางมาที่นี่ตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ระหว่างนั้นแม็กกี้ก็แก้มัดเชือกได้และเข้าไปต่อสู้กับลีอาทั้งสองแย่งปืนกันจนปืนหลุดออกจากมือลีอาด้วยแรงของลีอาที่มากกว่านั้นเธอจับแม็กกี้ทุ่มลงก่อนที่จะกระหน่ำชกหน้าของแม็กกี้จนสุดท้ายลีอาหยิบมีดขึ้นมาพร้อมที่จะปลิดชีพแม็กกี้ แต่ในจังหวะนั้นกระสุนปริศนาได้ยิงทะลุหัวลีอาเข้ามา และนั่นก็เป็นแดริลที่ฆ่าลีอาแฟนเก่าของเขาแดริลเข้ามาช่วยแม็กกี้ไว้ได้ทันก่อนที่จะยิงคุ้มกันไม่ให้พวกทหารคอมมอนเวลนั้นเข้ามาหาพวกเขาได้แลนที่ตามมานั้นก็โดนลูกหลงจากกระสุนของแดริลพวกเขาทั้งสองได้เดินทางกลับไปสมทบกับคนที่เหลือ ทางด้านของพาเมราเมื่อรู้ข่าวจากหนังสือพิมพ์เธอจึงนำมันมาให้แม็กดู และในตอนนี้ทหารคอมมอนเวลได้เข้ายึดเมืองอเล็กซานเดรียเมืองฮิลท็อปและเมืองโอเชียนไซด์ แลนได้จับตัวชาวเมืองโอเชียนไซด์เป็นตัวประกัน ก่อนที่เขาจะมีแผนการบางอย่าง เรื่องราวในตอนที่ 16 ก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ